สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะมาเปิดไพ่ เช็คดวงนะคะ ประจำปี 2565 ของชาวราศีเมถุนนะคะ โดยที่เราจะไล่ไปตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน แล้วก็มีเรื่องใดที่เด่นนะคะในแต่ละเดือนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นแค่คนอ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายนะคะเป็นสาระหรือนำไปตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นการทำนายพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ ดูส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ ใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไรทรายก็ใส่ข้อมูลไว้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician แล้วช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันทรายขอบคุณมากๆจ้าโอเค เราไปดูดวงประจำปีของชาวราศีเมถุนกันจ้า พลังงานนะคะในเดือน มกราคมนะคะจะเป็น พลังงานของตัวตนของเจ้าชะตานะคะในทุกเรื่องนะคะ ช่วงนี้นะคะเหมือนคุณมีคลื่นใต้น้ำที่คิดอยู่ในใจนะคะ มีอะไรเนี่ยให้คิดให้ทำเยอะนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะแล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึกภายในลึกๆนะคะ ที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในช่วงปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ คุณก็เลยกำลังมองหานะคะ เป็นช่วงของการมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่หรือความรักครั้งใหม่นะคะ นะคะโอเคนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ถ้าในเรื่องของนะคะการเงินนะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีการเงินที่ขยายขึ้นนะคะหรืออาจจะได้โชคลาภขึ้นมาก็ได้หรือนะคะมีการขยายกิจการนะคะหรือว่า ขยายงานใหม่ๆหรือถ้าใครนะคะ ต้องการที่จะเริ่มงานใหม่นะคะก็ จะต้องเป็นคนที่เหมือนคนรู้จักของเราเนี่ยชักนำงานมาให้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายทีมงานนะคะการเงินนะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะมีการเฉลิมฉลองในสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะคะหลังจากที่มกราคมเนี่ยนะคะเรา อาจจะผิดหวังไปแล้วนะคะ3ถ้วยนะคะเป็นพลังงานของการขยาย แต่ว่านะคะ เรื่องความรักนะคะในเดือนของเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะก็3ถ้วยมันเป็นในลักษณะของ3คนเนาะถ้าเกิดคนที่ ยังไม่แต่งงานนะคะเป็นแฟนกันก็อาจจะต้องระวังเรื่องมือที่3แต่ถ้าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็อาจจะมีบุตรได้นะคะในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะมีบุตรนะคะหรืออาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณแฟนอาจจะเซอร์ไพรส์เรานะคะ เดือนมีนาคมนะคะ รู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะกลับมาเหนื่อยอีกครั้งในเดือนมีนาคมนะคะเหนื่อยที่ ต้องทำงานหนักหรือว่าเหนื่อยที่ต้องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ที่ค่อนข้างที่จะต้องอธิบายเป็นพิเศษนะคะอธิบายอย่างหนักนะคะกับคนรอบข้างกับพี่น้องกับครอบครัวกับญาตินะคะ นะคะเพื่อให้เกิดผลสำเร็จนะคะ เรื่องการเงินนะคะก็ การเงินนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะคะ แต่ ก็เป็นไปในทางที่ว่าเหมือนคุณตั้งตารอเงินนะคะที่มันกำลังจะงอกเงยขึ้นมาจากการทำงานของคุณนะคะซึ่ง3เดือนนี้ยังไม่มี โชคนะคะเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะเรื่องสุขภาพนะคะในเดือนมีนาคมก็ให้ระวังเกี่ยวกับการปวดคอนะคะ ปวดคอหรือว่าสายตานะคะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อของคอแล้วก็ตาค่ะ มาดูของเดือนเมษานะจ๊ะ เดือนเมษานะคะ เดือนเมษานะคะ การงานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างดีนะคะ เดือนเมษาอะไรที่คุณหวังไว้นะคะ มันกำลัง ค่อยๆค่อยๆปรากฏออกมาให้คุณได้ดีใจให้คุณได้มีความสุขนะคะ ถ้าตีไปในเรื่องความรักนะคะ คนที่โสดก็อาจจะ เจอคนที่ ได้พูดคุยสานสัมพันธ์นะคะ แต่เป็นในลักษณะแค่พูดคุยนะคะ เรื่องการเงินนะคะก็ต่อยอดมาจากเดือนมีนานะคะ เดือนมีนาทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน เดือนเมษานะคะ การเงินที่เราหวังเอาไว้ก็ ค่อนข้างดีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่า ดีแบบปรุดปราดนะคะ ค่อนข้างดีในระดับที่แบบว่ามาเนิบๆเลียงๆนะคะ เกี่ยวกับการเงินของเรา นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมเนี่ยให้ระวังนะคะ เกี่ยวกับ การโดนหักหลัง การโดนแทงข้างหลังนะคะ หรือใครที่ มีคดีความนะคะ อาจจะโดนคดีความหรือการฟ้องร้องได้นะคะ บุตรบริวารเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังเราเท่าไหร่ในช่วงนี้ เดือนพฤษภาคมของคุณเนี่ยไม่ได้มีความสนุกสนานอะไรเลยนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับหลังนะคะ หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้ด้วยนะคะ รวมถึงโรคที่ เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้หรือความเครียดนะคะ เข้าครอบงำก็ได้นะคะ การเงินก็ค่อนข้างที่จะฝืดเคืองเลยนะคะ ในช่วงนี้เหมือนการเงินของเดือน เมษาเนี่ยมันได้มาเรื่อยๆ แต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ พอมาเดือน พฤษภานะคะ การเงินก็กลับมาดิ่งนะคะ ดิ่งกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็พยายาม อย่าไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เพราะว่า มีโอกาสที่เราจะแพ้นะคะ แพ้ทุกอย่างอย่าลงทุนนะคะ ใครให้เพื่อนกู้ยืมเงินอะไรช่วงนี้โอกาสได้คืนยากมากนะคะ ด้านความรักก็ ไม่ค่อยสมหวังนะคะ ความรักอาจจะมีทะเลาะกันนะคะ อาจจะมีทะเลาะกันหนักด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ คนที่โสดก็ ไปสารภาพรักหรือว่าทุ่มอะไรไปก็อกหักอยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เริ่มนะคะดีของคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณจะใช้ความสามารถนะคะของคุณเนี่ยมาทำงานนะคะ หรือว่ามาต่อยอดเรื่องเงินนะคะ แล้วก็มีคนเล็งเห็นความสามารถของคุณนะคะ อาจจะโดน ซื้อตัวก็ได้นะคะ ไปร่วมงานนะคะ ซึ่งเดือน มิถุนาของคุณเนี่ยจะเด่นเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะจะทำงานค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็เงินก็จะไหลมาจากการทำงานด้วยนะคะยังไม่มีแนวโน้มในการเสี่ยงโชคนะคะทั้ง6เดือนนี้จ้า เดือนกรกฎาคมนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะจะตกเด่นในเรื่องของความรู้สึกคู่ครองนะคะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเป็นกังวลหรือว่า มีความทุกข์ใจเกี่ยวกับคู่ครองหรือความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะคะกับคนที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เหมือนว่าคุณกำลังน้อยใจบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นจากคู่ครองเกิดจากแฟนเกิดจากสามีหรือภรรยาหรือคนในครอบครัวบุตรนะคะการลงทุนนะคะก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลใจจดใจจ่อนะคะ เหมือนวางแผนลงทุนไปเยอะนะคะแล้วก็เอกสารสัญญาเนี่ยคุณก็เหมือนรอคอยอยู่ว่า จะกู้บ้านซื้อรถซื้อบ้านอะไรเนี่ยจะผ่านไหมนะคะยังเป็นช่วงของการ รอคอยนะคะแล้วก็ รอคอยอย่างใจจดใจจ่ออยู่นะคะยังไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะเดือนสิงหาคมนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เดือนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูได้นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะมันเป็นไปในทิศทางที่สลับกันนะคะถ้าเกิดใครนะคะกำลังมีปัญหากับคนรักครอบครัวการเงินการงานนะคะ ช่วงนี้นะคะเดือนสิงหาคมเนี่ยมันเหมือนจะพลิกกลับมาในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะคะในช่วงนี้ นะคะ สืบต่อเนื่องจากเดือนสิงหานะคะก็จะเป็นเดือนกันยายนนะคะกันยายนนะคะความสุขกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะครอบครัวมีความสุขนะคะแล้วก็การงานการเงินช่วงนี้นะคะโอเคเลยนะคะทำให้ครอบครัว มีความสุขนะคะไม่ทุกข์ร้อนตัวของคุณก็มีความสุขด้วยนะคะ ในช่วงนี้ นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงมีความสุขนะคะตุลาคมก็ไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่ว่า เลวร้ายอะไรนะคะแต่อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงท้ายปีแล้วไตรมาสสุดท้ายนะคะอยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียวเริ่มมีอารมณ์สองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะ ศัลยกรรมนะคะในช่วงนี้ก็สามารถศัลยกรรมได้นะคะเรื่องความรักนะคะระวังการตกเป็นมือที่3หรือมีมือที่3มาแย่งคนรักของเรานะคะในช่วงนี้นะคะ นะคะเดือนพฤศจิกาก็ยังเป็น ในช่วง The Hermit นะคะก็คือ ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่นะคะอยากจะพักฟื้นใจตัวเองอยากเอาตัวเองเนี่ยเป็นตะเกียงส่องนำทางนะคะอยากจะไปปีกวิเวกที่สงบสงบนะคะงานที่จะทำก็ต้องเป็นงานที่แบบว่า ทำคนเดียวไม่อยากจะปรึกษาใครนะคะ ครอบครัวก็ไม่อยากจะปรึกษาเหมือนตอนนี้เหมือนอยากจะรีเซ็ตตัวเองนะคะโดยใช้ตัวของคุณเองเนี่ยบำบัดตัวของคุณเองนะคะแล้วก็นะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะไปถือศีลกินเจนะคะหรือไป พยายามทำบุญให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามคุ้มครองคุณอยู่นะคะอาจจะไปไหว้พระเก้าวัดหรือว่า ไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะหรือไปแก้บนนะคะ โอเคค่ะ The Hangman กลับหัวนะคะในเดือนธันวาคมนะคะมันก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณวิตกกังวลใจต่างๆนะคะตลอดทั้งปีนะคะ มันหลุดจากพันธนาการหลุดจากความเครียดหลุดจากความกังวลนะคะในเดือนนี้เหมือนว่าสิ่งที่คุณมีปัญหาอยู่นะคะหลายๆอย่างในทั้งปี 2565 เนี่ยเหมือนมันแก้ได้นะคะมันสามารถที่จะแก้ได้นะคะ ภาพรวมนะคะสุดท้ายสรุปก็คือหลังจากที่คุณเนี่ยเจอปัญหาต่างๆเข้ามาแล้วนะคะหรือว่า เกี่ยวกับการงานการเงินแล้วนะคะสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่สร้างกำแพงสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวเองเนี่ยหลังจากที่2เดือน3เดือนสุดท้ายของปีเนี่ยมันได้รีเซ็ตตัวเองแล้วคุณสามารถสร้างเกราะสร้างกำแพงคุ้มกันหัวใจความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทรายขอสรุปนะคะ ชาวราศี เมถุนนะคะในปี 2565 นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ขยายงานขยายเงินนะคะ โชคลาภเนี่ยก็จะตกเข้ามาอยู่ที่ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยในช่วง6เดือนแรกของปีเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนแบบค่อนข้างหนักสำหรับคุณเหมือนกันนะคะ มีความเครียดหลายๆอย่างนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ การเงินที่ผสมกับเรื่องของการงานนะคะ คือการเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้ลำบากขั้นสุด แต่ว่าจะได้เงินก็ต่อเมื่อได้งานหนักนะคะ ได้จ็อบที่หนักๆหรือโปรเจกต์หนักนะคะ พอมา6เดือนหลังนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ตัวคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถรีเซ็ตตัวเองแก้ปัญหาต่างๆตลอดทั้งปีได้นะคะ ก็ปีเดือนสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นม้ามืดสามารถแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ โอเคค่ะทรายก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นทั้งช่วงเวลาเลวร้ายแล้วก็เจอแต่ช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ